ตอนนี้ทุเรียนที่สวนกำลังเข้าระยะ หัวกำไลนะครับกำลังจะดอกบานนะครับ อีกไม่กี่วันดอกก็จะบานละ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดเรื่องน้ำหน่อยนะ น้ำสำคัญมากสำคัญ ผมว่าสำคัญที่สุดสำคัญกว่าฮอร์โมน แล้วก็ สำคัญกว่า ธาตุรองเสริมที่เราฉีดทางใบหรือว่าให้ทุกอย่างเลยนะครับ ผมจะพูดเสียงดังไม่ได้เนาะเพราะว่าลูกสาวผมกำลังเรียนออนไลน์อยู่ ทำคลิปนี้คลิปสั้นๆเนาะจะได้รีบออกไปส่งลูกไปเรียนนะครับ เนื่องจาก หยุดโรงเรียนในภาวะสงครามมาประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ก็มีเรียนพิเศษทั้งเสาร์อาทิตย์เลย เรียนชดเชยนะครับ ไปไปกัน รูปนี้นะครับ รูปนี้เนี่ย ถ้าคน เห็นผ่านๆก็จะคิดว่า ผ่านๆเนาะแต่ว่าผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีนัยยะความสำคัญยังไงนะครับ จากดอกที่ร่วงอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือดอกที่มันร่วงนะครับร่วงร่วงไปเยอะมาก ร่วงไปโอ้เยอะครับ เยอะประมาณเกือบเกือบครึ่งนึงเลย แต่ว่ายังโชคดีที่ที่สวนยังยังดอกเยอะอยู่ มันมีในความสำคัญยังไงนะครับ ก็คือเราจะเห็นว่าดอกที่เขาร่วงเนี่ย มีแต่ดอกเก่าทั้งนั้นเลย ประมาณ สี่ห้า วันหรืออาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าไม่มีดอกใหม่ ร่วงอีกเลยนะครับ นั่นเนื่องจากว่าผมปรับน้ำนะครับ ปรับน้ำให้เหมาะกับความต้องการนะครับ ท้ายคลิปนะครับ ผมจะมีกราฟแล้วก็เขียนอธิบายละเอียดผมพาไปดูก่อน ก่อนหน้านี้เนี่ยดอกร่วงนะครับ เห็นไหมดอกร่วง ดอกมันร่วงมันเริ่ม เขาจะเริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งไปแล้วละหมายความว่าไม่มีดอกใหม่ร่วงเข้ามาอีกนะครับ ไม่มีดอกใหม่ร่วงเข้ามาอีก มีแต่ดอกเก่าที่ร่วงไปก่อนหน้านี้นะครับ เนื่องจากน้ำไม่พอดีเนาะ การให้น้ำพอดีเนี่ยยังมีประโยชน์อีกหลายอย่างนะครับ แม้แต่ ดอกหรือแขนงที่ก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่นะครับ อันนี้คือสภาพทุเรียนเนาะปีนี้ผมโชคดีมากทำทุเรียนปีแรกนะครับ ผมได้ ดอกพอต้นนะครับ หรือว่าดอกร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบเกือบจะทั้งสวนเลยนะครับ มีอยู่สองต้นนะครับ ที่ มีดอกน้อยเพราะว่าเขาอยู่ท้ายแถวแล้วก็มีน้ำคลองขังอยู่นะครับ งดน้ำไม่ค่อยได้เนาะเขาก็เลยมาน้อยนะครับ งดน้ำไม่ได้ น้ำมันอยู่ท้ายคลองนะครับ อยู่ท้ายคลองสองสองต้นนะครับ อยู่ท้ายคลองทั้งสองต้นเลย อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ให้ดู ประมาณนี้เลยนะครับ ดอกดอกเยอะอยู่ปีนี้ ใช้ได้อยู่ พาไป อันนี้เนี่ยผมว่าการให้ปุ๋ยที่พอดีนะครับ แล้วก็การให้ น้ำที่พอดีเนี่ย แม้แต่แขนงนะครับ เขาก็จะกลายเป็นดอกได้นะครับ เนี่ยแขนงยาวๆเลย ไม่มี ขวนสั่นขวนเอียงบ่มีละครับ อันนี้คือยืดยาวเต็มเลยเนาะ ตอนแรกก็เป็นแขนงนะครับนี่อยู่ดีๆก็ม้วนมาเป็นดอกนะครับ ผมพาไปดูอีกเนาะ หลายๆต้น ดอกแบบนี้เนี่ยดีนะครับก้านเขาอ้วมอวดอวบอ้วนมากเลยนะครับ อวบอ้วนแล้วก็มันจีลนยากนะครับมันจะอยู่เหนียวตอนที่ ตอนที่อ่ามันไม่หางแย้นะครับผมว่ายังไงก็ น้ำก็มีความสำคัญนะครับแต่ฮอร์โมนก็ขาดไม่ได้นะครับแต่ว่าสำคัญน้อยกว่าน้ำนะครับ แม้แต่แขนงเนี่ยแขนงที่ขึ้นเต็มต้นเต็มลำต้นเลยนะครับแขนงเนี่ยตอนแรกก็เป็นแขนงหมดแล้วครับเนี่ย เขาก็ยังม้วนมาเป็นดอกนะครับผมก็จะเอานะครับอยู่ถึงต้นผมก็เอาดีขึ้นกันนะครับงาผมหน่อยๆเนาะ แขวนทั้งนี้เลยเอา เดี๋ยวหาโฟมหาอะไรไปลองกิ่งลองน้ำเขานะครับแต่ผมว่าผมจะเอานะครับ มาถึงขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องเรียนรู้ให้สุดนะเพราะว่าแปลงนี้ก็ เป็นแปลงทดลองสำหรับผมอยู่แล้วนะครับเป็นแปลงเรียนรู้เป็นแปลงทดลองของผมเนาะ หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่กว่าๆนะครับปีแรก เต็มเลยครับ อันนี้เนี่ยไอ้เรื่องควันสันเนี่ยนะครับ ผมได้ ไปหาร้านเคมีเกษตรก็ลองปรึกษาเขาดู เขาบอกว่าขาดโน่นขาดนี่นะครับหรือว่าแพ็คโคหนักเกินไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ผมได้ลองนะครับได้ทดลองได้ทดลองไอ้ที่มันควรสั่นๆแบบนี้แหละครับ ลอง แต่งกิ่งไอ้แต่งดอกนะครับลองเคลียร์ๆออกเบิ่ง ที่เขาเหลืออยู่นี่ก็ยาวขึ้นมานะ จริง ที่เขาเหลืออยู่มันก็ยาวขึ้นมา น่าจะเป็นเพราะว่า เขาเยอะเกินไปมากกว่านะครับ เยอะเขาเยอะเกินไปก็เลยขวนมันสั่นๆถามว่าทุเรียนขวนสั่นนี่รสชาติหรือว่ายังมันจะเปลี่ยนแปลงบ่ไม่นะครับไม่ก็เหมือนเดิม มีติอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งตลาดไม่ต้องการนะครับเวลาขวนสั่นๆมันลงกองทรงหนอกมัน มันบ่งามนะครับเขาบ่มักแล้วก็สองเวลาขวนสั่นๆนี้มันต้านลมได้หน่อยนะครับมันมีระยะ เขาเรียกอะไรล่ะระยะ ระยะฟรีมันนะครับ เวลาลมพัดนะมันมันแกว่งได้น้อยนะครับขวนมันสั่นมันสิลนนะครับมันสิลนมันสิลนไอ้ ก่อนที่เขาสิตัดเนี่ยครับอันนี้ดอกนี้ชัดเจนมากเลยนะครับ จากเป็นแขนงเลยนี่ยังมีใบมีแขนงออกมา กลายมาเป็นดอกเลย การให้น้ำที่พอดีสำคัญนะครับสำคัญ ที่สวนนะครับให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยด้วยเนาะผมให้ปุ๋ยไปหลายครั้งนะครับไปให้ปุ๋ยไปหลายครั้ง ถึงจะมีหลายๆหลายๆครูเนาะก็บอกว่า ช่วงที่เขาจะดอกบานหรือว่าหัวกำไลหัวแหลมแบบนี้งดปุ๋ยนะครับผมก็ลองใส่เบิ่ง ลองทุกอย่างนะครับเนื่องจากว่าเป็นแปลงทดลองนะครับแปลงทดลอง อ่ะมามาถึง การให้น้ำเนาะว่าเราจะให้ยังไงนะครับว่า จะทำให้ดอกเขาอยู่แล้วไม่ร่วงนะครับจากรูปแรกนะครับจากรูปแรกจะเห็นชัดเจนนะครับว่าพอผมปรับน้ำได้เหมาะสมแล้วเนี่ยเขาจะเลิกฝ่อเลิกแดงแล้วก็เลิกร่วงนะครับ ถ้าเกิดน้ำบ่พอนี่ส่วนมากมันจะออกในรูปของแดงแล้วก็เหี่ยวฝ่อไปนะครับถ้าน้ำเกินนี่มันจะหล่นลงมาทั้งลูกเลยนะครับเขียวๆก็หล่นลงมาเลยอ้วนๆลองเอามือไปแตะดู ถ้าเขา อ่อนๆโอนๆตามมือนะครับก็ น้ำ อยู่ในขั้นพอดีแต่แค่แข็งโป๊กเลยแล้วก็ขัวขัวอ้วนๆนะครับอ้วนๆเปาะๆนะครับเหมือนจะขัวจะระเบิดนะครับอันนั้นก็น้ำเกินนะครับไปผม อธิบายให้ฟังเป็นกราฟเนาะ เริ่มจากที่เราทำทุเรียนกันปกตินะครับ เราให้น้ำปกติก่อนที่เราจะงดน้ำนะครับตอนนี้คือช่วงที่ก่อนงดน้ำพอเราเริ่มงดน้ำนะครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อัตราการให้น้ำปกติเราคืออยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงมาปึ๊บ มาถึงศูนย์นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คืองดน้ำเลยพอเริ่มงดน้ำไปสักระยะหนึ่งนะครับเขาจะเริ่มมีตาปูตาปลาแบบนี้ขึ้นมานะครับมีตาปูตาปลาขึ้นมา มันจะมีอยู่สองสายนะครับก็คืออดต่อไปจนพอต้นหรือว่ากระแทกน้ำนะครับ ของผมนี่เป็นปีใหม่ผมก็ทั้งลองลองทั้งอดต่อไปแล้วก็ทดลองถึงกระแทกนะครับ การอดต่อไปเนี่ยมันก็จะ มีผลเสียนิดนึงนะครับก็คือว่า ดอกมันจะมีหลายหลุ่นแม้แต่แม้แต่ดอกที่พัฒนาการไปแล้วจนจะบานอยู่แล้วก็ยังมาต่ออีกนะครับผมใช้วิธีการกระแทกน้ำนะครับ กระแทกน้ำกระแทกยังไงครับ เห็นตาปูตาปลานะครับขึ้นไปเลย น้ำขึ้นไปเลยที่ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยก็คือโอเวอร์นะครับเกินจากที่ให้ปกติอีกก็คือกระแทกน้ำมันประมาณสัก สองสาม วันติดนะครับ สองสาม วันติดปึ๊บ ประมาณนี้ประมาณถึงสอง สองหรือสามวันติดนะครับ จากไข่ปลานะครับมันจะมาเป็นระยะตาปูตาปลานะครับคนละระยะกันนะครับไข่ปลามันจะเป็นเล็กๆเป็นแดงๆเล็กๆนะครับเป็นแดงๆหน่อยๆเห็นเป็นคือจังไข่ปลานะครับมันอยู่กันเป็นกลุ่มๆระยะตาปูดิมันจะเริ่มขาวๆแล้วก็เริ่มมี มีขวัญยื่นออกมานะครับ พอถึงระยะนี้เนี่ยผมกลับมาให้น้ำที่ระยะปกตินะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยาวไปเลยครับยาวไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยาวไปเลยช่วงนี้นี่เช็คด้วยนะครับเช็คด้วยว่า ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผมก็คือตอนปลูกตอนหน่อยเนาะแต่ว่ามันใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อที่ทุเรียนต้องการบอกเอามือไปจับเบิงนะครับจับเบิง ว่ามันมี มันแข็งบอมันต่านมือบอนะครับหรือว่ามันมีฟอแดงบอหรือว่ามันมีดอกหลวงบอนะครับถ้าดอกร่วงให้ลดปริมาณน้ำลงถ้าฟอแดงก็เพิ่มขึ้นนะครับ ยากมากช่วงนี้ มันจะให้โอเวอร์บ่ได้ทั้ง ทั้งหลายโพดแล้วก็หน่อยโพดนะครับมันต้องเป็นพอดีนะครับมันเป็นมันต้องเป็นระยะที่พอดี พอเริ่มเหยียดตีนหนูนะครับพอเริ่มเหยียดตีนหนูผมจะเริ่มงดน้ำนะครับ ลดปริมาณน้ำลงนะครับ ลดลงมาเรื่อยๆนะครับเป็นเส้นจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะ จากตรงนี้ร้อยเนาะครับเราลงมาร้อยละ มาถึงระยะกระดุมนะครับระยะกระดุมนี่มันน่าจะอยู่ประมาณห้าสิบนะครับผมให้ห้าสิบตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมไปต่อข้างล่าง ห้าสิบนะครับตรงนี้ อยู่ประมาณนี้แหละครับห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาต่อที่ระยะมะเขือพวงนะครับ ตรงนี้นี่เพื่อน จะ ยืนไว้ที่ห้าสิบหรือจะลงมาที่สามสิบก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วแต่เวลาเราไปเช็คดอกนะครับเอามือไป ไปจับเบิงล่ะครับไปเบิงว่ามันมันมันหล่นบ่ดอกมันหล่นบ่หรือว่าดอกมันฟอแดงบ่นะครับ อย่าให้มันแข็งนะครับให้มันให้มันไหลไปตามมือนะครับผมกัดเดี๋ยว จะลงรายละเอียดในอีก หลายๆคลิปนะครับเรื่องเรื่องดอกทุเรียนเนาะยากเอาเป็นว่าไปไปแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาที่หัวกำไลนะครับ เริ่มหัวกำไลลงอีกนะครับลงมาประมาณ ดอกขาวเนี่ยมันลงมาเหลือประมาณแค่สามสิบนะครับ เพื่อป้องกันนะครับเขาล่วงตอนไม่หางแย้นะครับ ดอกขาวนี่เริ่มหอมแล้วนะ ดอกมันเริ่มหอมละ แป๊บนึงนะครับผมขอเลื่อนโอ้ย เลื่อนบ่ได้อัน <laughs> กราฟมันอยู่ติดหน้าจอนะครับ ประมาณสามสิบนะครับแล้วก็ไปที่ดอกบานเลยครับดอกบานก็ ไหลไปประมาณนี้ครับสามสิบครับ ประมาณมาที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนแคปหน้าจอตรงนี้ไว้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อน เลื่อนระยะต่อไปเนาะผมขอลบนะครับ ให้เวลาแคปหน้าจอแป๊บนึงนะครับ ผมจะเริ่ม ตัวเลขมันค้างอยู่ที่หน้าจอนะครับแต่ว่า มันไม่ได้ติดไปกับรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหา สื่อที่ดีกว่านี้นะครับหรือเอามาใช้เรื่อยๆนะครับให้มันเข้าใจมากขึ้น โอเคคราวนี้มาที่ไม่ห่างแย่นี่มันมาต่อเนื่องที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยน้ำประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาจะไหม้เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมว่าประมาณ ไหม้ในเครื่องนึงเริ่มให้น้ำขึ้นมาปกตินะครับเริ่มขึ้นมาให้ให้น้ำขึ้นมาปกติ จนมาติดไอ้ผลเล็กเป็นผลเล็กแล้วนะครับ กลับมาที่หนึ่งร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เอาคร่าวๆนะครับ จะลงรายละเอียดไปอีกทีหนึ่งนะครับ การให้น้ำนี่มันกับ อันนี้คือสภาวะปกติมันก็สิมายากขึ้นอีกในเรื่องของว่า มาเจอแดดแรงกลางเว้น กลางคืนหนาวจัดน้ำก็ต้องเปลี่ยนวิธีให้นะครับคราวนี้มันจะลงไปลึกผมผมไม่อยากทำคลิปนี้ยาวนะมันจะลงไปลึกเรื่องน้ำหน้าดินนะครับความชื้นหน้าดินกับความชื้นระดับระดับลึกด้วยนะครับเรื่องการรักษาใบนะครับเรื่องการรักษาใบขั้นเฮาให้แบบโหดแบบนี้นะครับแดดแห้งๆแบบนี้นะครับใบมันสีใหม่มันสีเสียนะครับเดี๋ยวผมจะมาต่ออีกคลิปนึงนะครับ แล้วคราวนี้ก็มาดูเรื่องอีกเรื่องนึงนะครับที่สำคัญก็คือแต่ละระยะเนี่ยเราเช็คได้นะครับว่าน้ำเราพอดีหรือยังนะครับพอดีหรือยังผมจะทำเป็นคลิปแยกนะครับเป็นคลิปแยก ตอนนี้ทุเรียนผมอยู่ใน ระยะเนี่ยครับหัวกำไลเริ่มหัวกำไลนะครับก็จะประมาณนี้ตามแผนที่วางไว้นะครับ ผมว่าผมค่อนข้างพอใจนะแม้แต่ช่วงเวลาเดือนพฤศจิ พฤศจิกาธันวาที่ผมพูด มาเป็นปีๆแล้วนะครับก็ตรงเป๊ะเลยนะครับเป็นเป็นรุ่นแรกของ แถวเนี้ยครับของไอ้ทุเรียนภูเขาไฟนี่แหละเป็นล็อตแรกๆเลยครับเป็นล็อตแรกๆเป็นกลุ่มแรกๆนะครับ เป็นหัวตู้เลยครับ เดี๋ยวเราจะผมจะพาลงไปอีกเนาะผมจะพาลงรายละเอียดไปอีกในในแต่ละเรื่องนะครับ อันนี้นี่ ตอนแรกผมก็แปลกใจนะก่อนหน้านี้ผม กลัวมากกลัวที่เขาจะเป็นแขนงนะครับเป็นแขนงแม้แต่ต้นที่เป็นแขนงหนักๆนะครับ เอาที่ชัดเจนเนี่ยครับที่เป็นแขนงหนักๆนี่ การให้ปุ๋ยให้น้ำที่เหมาะสมนะครับที่พอดีนะครับให้ธาตุอาหารที่เขาต้องการนะครับ ก็จะกลายเป็น มันก็จะม้วนมาเป็นดอกได้คือกันครับ ปีนี้ผมว่าผมผมโชคดีมากนะครับโชคดีมาก แม้แต่ทำปีแรกผมก็ ค่อนข้างพอใจกับดอกนะยังไม่รู้ว่าไม่หางแย้หรือว่า ดอกเล็กนะไอ้ผลเล็กนะครับจะอยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะไปแต่งอีกทีหนึ่งผมว่าผมจะเอาไว้เบิดแล้วก็ค่อยไปแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆขอบคุณครับผมสวัสดีครับ